เมื่อวันที่ 6-8 กุมภาพันธ์ 2567 เทศบาลตำบลบ้านเป็ด จัดโครงการฝึกอบรมและทัศนศึกษาดูงาน ของคณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลพนักงานและลูกจ้าง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 เพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีให้กับบุคลากรในหน่วยงาน และสร้างเสริมความรู้ในด้านต่างๆ โดยเดินทางไปศึกษาดูงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการองค์กรตามหลักธรรมาภิบาล และการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ณ เทศบาลเมืองเลยและเทศบาลตำบลเชียงคาน ต่อด้วยกิจกรรมอบรมให้ความรู้ เรื่องการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี ตามหลักธรรมาภิบาลของเมืองท่องเที่ยว โดยได้รับเกียรติวิทยากรจากเทศบาลตำบลเชียงคาน การอบรมให้ความรู้และรับฟังการบรรยาย โดยวิทยากรจากศูนย์เรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงเกษตรไร่ธารธรรม เรื่องการสืบสานหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชา การอบรมให้ความรู้โดยวิทยากรจากศูนย์วัฒนธรรมไทดำ บ้านนาป่าหนาด อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย ในหัวข้อการบริหารจัดการแหล่งท่องเที่ยวชุมชน เพื่อการรักษาอัตลักษณ์ วิถีชีวิตชุมชน และการอบรมให้ความรู้ โดยวิทยากรจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเชียงคาน ในหัวข้อการส่งเสริมและสนับสนุนการมีส่วนร่วมของชุมชน กับศูนย์บริการด้านสุขภาพชุมชน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมสมานฉันท์สร้างสัมพันธ์องค์กร โดยกลุ่มวิทยากรมืออาชีพ และร่วมลงพื้นที่ศึกษาดูงานณศูนย์วัฒนธรรมไทดำ บ้านนาป่าหนาดอำเภอเชียงคานจังหวัดเลย และศูนย์เรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงเกษตร ไร่ธารธรรม อำเภอเมืองจังหวัดเลย